เปิดไมค์ทักทายเหล่าซือได้นะคะ เชิงซือตัวแรกฟึบแท้แดมคุ้นๆไหมหน้าตา มีก้อนเมฆแล้วมันมีหยดน้ำตาอยู่ข้างๆ เอ้ยไม่ใช่ มีใครตอบเหล่าซือได้บ้างว่าศัพท์ตัวนี้คือ เจินเมื่อตูเจินเมื่อตู
谢雨谢雨
谢雨
ฮะ ใช่ตัวแรกอ่านว่าเชี่ยตัวแรกอ่านว่าเชี่ยตัวแรกชื่อเชี่ย
谢谢谢雨
เชี่ยหยี่เจินปังเชี่ยหยี่ก็เราชื่อตู
谢雨谢雨谢雨
下雨下雨
声音大一点เสียงดังอีกหน่อยลูกอันนี้เราซื้อไม่ได้ตะโกนเลยนะ
下雨
下雨
谢
下雨
雨
下雨
下
เจินปังเชี่ยหยีเชี่ยหยี是什么意思
ฝนตก
ฝนตกฝนตก
บรรยากาศตอนนี้เลย บรรยากาศตอนนี้เลยเชี่ยหยี
บ้านผมตก
ฝนตก
ฝนตก
ที่โรงเรียนตกที่บ้านหนูไม่ตกค่ะเด็กๆบอก
บ้านผมตกครับ
บ้านผมไม่ตก
โอเคเชี่ยหยีชื่อฝนตกเจินปัง
บ้านผมตกค่ะ
ตีอ้อเดี๋ยวจ้า FC รอใจเย็นๆนะจ้ายังไม่ต้องโทรมาเวลานี้จากรูปให้เดาคำศัพท์ตัวนี้จะแปลว่าอะไรได้ ตึงตูดึง
ฤดูกาลดอก
ตูดึงตูดึงตูดึง
ฤดูกาล
ตูดึง
พยากรณ์อากาศ
สภาพ การ
ฤดู
ได้ไหมได้ไหม
การฤดูกาล
ได้
อากาศ
ฤดู
ไม่ได้ ช่างมันเถอะอ่ะไปเลยดูก่อนปึ้ง
กาล
天气天气天气
天气是什么意思
ฤดูกาล
天气是什么意思
天气
สภาพ
天气
เจินป้างใครตอบเอ่ยเมื่อกี้เสียงใครห้องอะไรคะ
สี่ค่ะ
ห้องอะไรคะ
สี่ค่ะ
ห้องสี่นะคะห้องสี่ไปเลยบวกหนึ่งให้ทีละห้องใครไม่เปิดกล้องห้องนั้นเดี๋ยวตอนท้ายรู้เรื่องต่อไปแง่มาเป็นแพ็คคู่ช่วงนี้กำลังฮอตฮิตเดาชายอี้ชายชายอี้ชายชายอี้ชายรู้ไหมจ๊ะ <coughs> เดาได้ไหมคะ
อีเชิงเหรอคะ
เจินป้าง医生医生是
อีเชิง
医生是什么意思？医生
หมอ
คุณหมอ
เจินปังเจินปัง医生อ่ะ跟老师读医生
医生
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 เปิดไมค์เปิดกล้องไว้เลยค่ะเราซื้อไม่กลัวเสียงกวนหรอกถ้าเสียงกวนแล้วจะบอก医生ก็คือคุณหมอนั่นเองนะคะห้อง
医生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 。
คุณหมอ
สามยังเหนียวแน่นในการเปิดกล้องนะคะห้องสี่มีบ้างประปรายห้องหนึ่งตอนนี้เหมือนเม็ดฝนเลยตกปุ่นกำตกเพ่กำ โอเค ต่อไปเลยนะคะ เราจะไปเร็วนะ เพราะมันเยอะอยู่คำศัพท์วันนี้ เห็นไหมรูปนาฬิกา รู้ว่าเป็นนาฬิกาเหรอซื้อ
เปลี่ยน
ตึดึง是什么意思คำศัพท์ตัวนี้อ่านว่าเซียน
现在
จ่ายเจินปัง
现在
เซียนจ่ายออกเสียงค่ะเซียนจ่าย
现在现在
现在是什么意思
ตอนนี้เวลา ตอนนี้
เจินปังชื่อตอนนี้现在是ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ชื่อเซียนใจทันไหมคะ ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปดูเนาะถ้าจดไม่ทัน
ครับ
ต่อไปนั่งเลยค่ะ คิดถึงบรรยากาศไหมแบบนี้
คิดถึงค่ะ คิดถึงครับ
นึกว่าไม่คิดถึง คิดถึงเราซื้อไหมคะ
คิดถึงครับ
คิดถึงค่ะ
จำใจพูดมากเลย คิดถึงคอ เหมือนบางคนกัดฟันพูด น่าจะเดาออกคำศัพท์ตัวนี้คือความหมายว่าอะไร เต้แดม
上学หรือเปล่า上学
เชื่อจนว่าตู้
上学上学
มีสองตัวทำไมออกเสียงเยอะจัง มันมีอยู่สองตัวคำศัพท์ช่างเคอตุ้ยมาใครตุ้ยมั่ง
上学上课上课
ช่างเคอทันนะคะคำนี้ออกเสียงว่าช่างเคอนะ ไปละค่ะไม่ต้องหน้าไม่ต้องไปตั้งหน้าตั้งตาจด ไม่มองหน้าเราซื้อเดี๋ยวจะไปแล้วเด้ออีกตัวหนึ่งคำศัพท์มาแล้วโอ้คุ้นๆเดาออกไหมเอ่ยเดาออกไหมคะ这个生词让
ร่าง
让对让
ครับ
ร่าง
让是什么意思
ร่าง
ร่าง
让ฟึบ
ร่างร่าง
ร่างคือช่างมันเพราะเหมือนเราซื้อเล่นเองเดี๋ยวมาดูความหมายว่าแต่ละตัวแปลว่าอะไรต่อไปนะคะอู้กำลังแบบลักษณะอารมณ์นี้ตอนเนี้ย
ฟังเพลง
อยากอยู่บ้านแล้วทำแบบนี้มาก จากคำศัพท์ที่เห็นในรูป
ผมกำลังทำอยู่
อะไรนะเดาได้ไหมคะอ่ะตัวจีนก็มาบางคนนึกออกแล้วบางคนไม่รู้这个生词读休息休息休息ก็คืออารมณ์ไหน อารมณ์ชิลอารมณ์พักผ่อนนะคะ休息
ชิวฉี
จ้า
ยาอีกแล้ว
อันนี้ไม่น่ายากจากรูปเดาก่อนดูสไลด์ก่อนค่ะเดาก่อน
ยังลบ
ยา
ยางลบจ้า
ยางลบ
ยางลบจ้า
บอกแล้ว
药这个生词是药药แปลว่า
ย
ยา药แปลว่า ยานะคะ不是ยางลบ这个是药นะคะ药ก็คือยา ต่อไป生词ที่เราเรียนไปทั้งหมดเมื่อกี้第一下雨
เสี่ยหยู
下雨
下雨
เสีย
เจินปัง下雨คือฝนตกนะคะเมื่อกี้ที่เราเดาความหมายกัน下雨ฝนตก第二天气
天气
天气
ที่สภาพอากาศ
เจินปังสภาพอากาศเพราะมันมีอยู่ 4 อันใช่ไหมคะ ในรูปมีฝนตกฟ้าร้องแดดออกมีลมพัด天气นะคะ สภาพอากาศ第三医生
医生
医生
生
医生
医生คุณหมอนะคะ第四现在
อี现在
现在
现在
เดี๋ยวค่อยจดก็ได้ค่ะ บางคนมัวแต่มองสไลด์แล้วจดยังไม่ตอบเหล่าซือนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เปิดไมค์เปิดกล้องก่อนแล้วก็ตอบเหล่าซือก่อนเดี๋ยวค่อยจด ถ้าไม่ทันเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เลยเนาะไม่งั้นก็จะแปะตรงหน้าที่เหล่าซือโพสต์ไว้ให้เลยนะคะ หน้าไทม์ไลน์ให้โอเค现在是ตอนนี้第五上课
ช่าง
เข้า
上课
เขาเรียน
上课นะคะ เข้าเรียน上课คือเข้าเรียน第六让
ล่าง
ร่างร่างให้
ว่า
让让是什么意思？让ให้นะคะ我让给你นะคะให้第七休息
ชิว
休息
ยู
ชิว
ชิวฉี
休息第八第八第八药
ยาวยาว
ยา ยา
药คือยานะคะ ยาเวลาเราไม่สบายเราต้องกินยาใช่ไหมคะ药ออกเสียงว่า药โอเคคำศัพท์ที่เราเรียนวันนี้มีทั้งหมดอยู่八个生词นะคะ มีอยู่ 8 ตัวใครไม่ทันเดี๋ยวค่อยกลับไปดูทีหลังเนาะโอเค อีกหนึ่งรอบคำศัพท์มีอยู่วันนี้ก็คือ下雨ฝนตก天气สภาพอากาศ
สภาพอากาศ
医生คุณหมอ现在ตอนนี้ เชิงช่างเคอเข้าเรียนร่างให้ชิวฉีพักผ่อนเย่า
ค่ะ เก้า
ยาเจินปังนะคะวันนี้เราเรียนไปทั้งหมด
แปดคำ
แปด
8คำไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปดูนะคะเดี๋ยวค่อยจด
แปดคำ
เจิน นี้เจินเมื่อการเมาเลย สไลด์ที่แล้วก็คือวันไหนนะเราเจอกันวันไหนนะวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเควันศุกร์ที่แล้วเหราซื้อได้สอนไปแล้วไหมตัวนี้
สอนแล้วค่ะ
มาดูเคอร์เวิร์ดนะคะ นี้เจินเมื่อการเมาเลยชื่อ นี้เจินเมื่อการเมาเลยคุณทำไมคุณเป็นหวัด
มัน
ทำไมคุณเป็นหวัดให้ดูก่อนนะคะยังไม่จดนะให้ดูสไลด์ที่เราซื้อขึ้นก่อนนะคะมันเป็นตัวประโยคที่เราต้องเรียนนะคะนี้เจินเมื่อการเมาเลยทำไมคุณเป็นหวัด
หวัด
จะตอบว่ายังไง因为下雨天气太冷所以我感冒了อันที่สองนะคะเพราะอะไรถึงเป็นหวัด
ฝนตก
เพราะฝนตกค่อนข้างหนาวดังนั้นฉันจึงเป็นหวัด
โอเคเพราะว่าอากาศเพราะว่าฝนตกนะคะอากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวหรือที่จะเย็นฉะนั้นฉันเลยเป็นหวัดนะคะข้อ3เขาบอกว่า你去医院了吗เป็นหวัดต้องไปไหน
ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลแต่ตอนนี้ไปได้ไหม
โรงพยาบาล
ตอนนี้ไปได้ไหม
ไม่ได้
ไป
ได้เหรอตอนเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้โควิด
ไม่ได้ค่ะ
ไปได้
ไม่ได้
你去医院了吗ไปหรือยังคุณไปโรงพยาบาลหรือยังเพราะไม่สบายใช่ไหมคะก็ต้องไปหาหมอ โอเคนะคะไปเลยเร็วๆตัวบทเนี่ย ต่อเลยข้อ4เขาบอกว่าไปหรือยังช่วยเลย
เออไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
医生让我吃药
หมอให้ฉันกินยา
หมอบอกให้ฉันกินยา
หมอเอา
真棒
ยา
多喝水
กินดื่ม
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำเยอะๆ
น้ำเยอะ
真棒
เยอะ
多休息
พักผ่อนเยอะๆ
พักผ่อนเยอะๆ
真棒โอ้ห้องไหนตอบเนี่ยเสียงมาชัดมากเลย ห้องไหนคะ
ห้องสี่
ห้องสี่
ห้องไหนตอบ
ห้องสี่ค่ะ
ห้อง4อ่ะห้อง 4บวก 5ห้อง 3 บวก 5
สามด้วยค่ะ สามด้วยเราชื่อสาม
บวกห้าไปอีกครับผมทุกคน
ห้อง3บวก5ห้อง4บวก5ใครตอบเราซื้อบวกหมด ไม่ใช่พร้อมบวกไฟนะ บวกคะแนนเลยค่ะ หน้ากระดาษบวกไปเลยวันนี้ รัวๆ แจกจ้ะ ต่อไปข้อ 5 นะคะสไอข้อที่ 5 นะคะ你现在怎么样
ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง
เจินป้างตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง ข้อ 6ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างหรือว่าอย่างไรนะคะ ข้อ 6 บอกว่าห่าวเชี่ยเลอ
ขึ้นบ้างแล้ว
ดีขึ้นมากแล้ว
เจินป้างห้องไหนพูด
ดีขึ้นบ้างแล้ว ห้องหนึ่ง
ห้องสามค่ะ
ห้องสามครับ
ห้องไหนพูด
ห้องสาม
ห้องหนึ่ง
ห้องสาม
ห้องสาม
ให้ห้อง1บวก5ห้อง3บวก5ค่ะ โอเค ทันไหมตั้งแต่เรียนมาทันไหมคะ
ทันค่ะ
ทันไหม
ทันค่ะ
ทันอยู่ครับ
ฮะ
ทันอยู่ครับ
การบ้านค่ะ
เจินปัง การบ้านค่ะ แบบฝึกหัดภาษาจีนหนึ่งสีส้มเหมือนกันเลยเพิ่งรู้ว่าของเหล่าซือยูก็เป็นเล่มสีส้ม มีไหมชูหน่อย
老师帮。
ขอดูหน่อยไกบอกข้าหนีเชี่ย แบบฝึกหัดภาษาจีนเล่มสีส้มนะคะ บทที่ 4 เนาะ เปิดดูค่ะ เปิดดูค่ะ บทที่ 4 เห็นไหมเล่มสีส้มของเหล่าซือเปิดดูหน่อย
ใช่ค่ะ
โอเค ก็คือมี
ใช่
บทที่ 4 นะคะมีเติมคำเนาะ
ครับ
เติมคำในแบบฝึก เปิดดูด้วยค่ะ เปิดดูด้วยเลยประกอบตอนนี้ใครไม่เข้าใจจะได้ถามเหล่าซือตอนนี้เลย แล้วก็คัดลำดับขีด มันมีอีกหน้าหนึ่งใช่ไม่ใช่ เปิดดูหน่อย มีคัดลำดับขีดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะลำดับขีด ให้ตัวละ2จบพอ เด็กๆมีสมุดตารางในมือไหมคะ มีสมุดตารางเล่มเก่าไหม
มีค่ะ
มีค่ะ มีค่ะ
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ ยังมีอยู่ใช่ไหม เนาะ เล่มที่สีส้มเล่มนี้ เห็นไหมคะ เล่มนี้เนาะ เล่มเดียวกันเนาะ บทที่ 4 ขา
ใช้ปากกาเขียนใช่ไหมคะ
นี่ไงอัน
ใช้ปากกาเขียนเหรอคะ
ได้หมดจ้ะ up to you เลย อันนี้คือบทที่ 4 หน้าแรก เขียนลงไปในนี้เลย โอเคไหมคะ เขียนลงไปในนี้เลย บทที่ 4 โอเคไหม ใครโอเคยิ้มหวานๆให้กล้องหน่อย แล้วมันจะมีตรงนี้ เปิดไปอีกหน้าหนึ่งเห็นไหมคะ ลำดับขีดอยู่ตรงนี้ เด็กๆเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือลำดับขีดนะคะ 2 จบเอาแบบนี้เลย แต่อันนี้ถ้ามีหนังสือคัดให้เด็กๆคัดในสมุดคัดจีนที่เป็นตาราง เราจะได้รู้วิธีการเขียนแล้วขีดลงไปในกรอบให้ตัวหนังสือสวยๆ ไม่รีบนะคะ ใครยังไม่ได้อยู่ใน LINE แอดบ้าง ช่องทางการส่งงานค่ะ นี่ ช่องทางการส่งงานของเหล่าซือให้แล้วหน้าจอเห็นไหมยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ
ครับ เชียร์เราเชียร์
เชียร์ เชียร์